ใจเย็นใจเย็น แขนสั่นไปหมดแล้ว โอ้ยเก่งมากอาจารย์
ขอโทษครับ
เอากดที่ได้
นี่ รึม โคตรอร่อยเลย
มาแล้วโอ้รอยายรอยายรอยายแล้วค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะ
จะย้ายทีมไปไหนก็ตามไมเคิลโอเว่นยังย้ายมาเราเลยทั้งที่เขาเป็น นักเตะ ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลอ่ะแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลก็ยังย้ายมาเราเลยอ่ะ